ผีหน้าเรียบ สัมผัสสยอง เรื่องที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากชาวบ้านป่าบ้านดงคนหนึ่ง ที่อยู่แถวชายแดนไทยพม่าทางแม่ฮ่องสอน ชื่อปู่แงครับ ปู่แงเป็นคนที่ชอบเอาของป่าประเภทผักสมุนไพรมาขายที่ตลาดบ่อยๆผมมักจะไปซื้อของแกแล้วได้พูดคุยกัน จนมีอยู่วันหนึ่ง ปู่แงเล่าเรื่องหนึ่งให้ผมฟัง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งประหลาดและน่าขนลุกมากๆครับ แกเริ่มว่าเชื่อไหมเมื่อก่อนที่หมู่บ้านนี้มีเรื่องที่น่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่ง ถ้าผมบอกไม่เชื่อเรื่องนี้คงจบแค่นี้ครับ แต่ผมเงียบรอให้แกเล่าต่อ จากนั้นปู่แงก็เล่าต่อว่า เมื่อสมัยแกหนุ่มๆมีอยู่ช่วงหนึ่งในหน้าฝน ชาวบ้านในหมู่บ้านของแกหลีกเลี่ยงที่จะพบปะเจอหน้ากัน บางคนก็สวมหมวกงอบที่สานจากไม้ไผ่เพื่อปิดบังใบหน้า บางคนก็ก้มหน้าเวลาพูดคุยกันหรือหันหลังคุยกันก็มี ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไม่อยากให้อีกฝ่ายเห็นหน้าของตัวเอง ผมถามว่า แล้วได้เห็นหน้ากันมันจะเป็นอะไร แกตอบว่าเห็นหน้ากันน่ะไม่เป็นไร แต่ได้เห็นหน้าตัวเองบนใบหน้าของอีกฝ่ายล่ะจะเป็นยังไง แกเล่าต่อว่า ในช่วงนั้นที่หมู่บ้านมันมีผีหน้าเรียบออกอาละวาด ซึ่งลักษณะก็ตามชื่อที่เรียก มันเป็นผีผู้หญิงไม่มีคิ้วไม่มีตาไม่มีจมูกหรือปาก ใบหน้ามันเรียบๆเหมือนหน้ากลอง มันออกมาหลอกหลอนผู้คนในช่วงหน้าฝน พอมันจะไปหลอกใคร จะหลอกด้วยวิธีเข้าไปทักทายพูดคุยด้วย พอคนนั้นเผลอมองมัน มันก็จะเอาใบหน้าคนนั้นมาเป็นหน้าของตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิงที่หน้าสวยๆต้องระวัง แล้วใครที่ถูกเอาใบหน้าไป ไม่เกินสามวันเจ็ดวัน คนนั้นต้องมีอันเป็นไปทุกราย เมื่อเป็นอย่างนั้นชาวบ้านจึงหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอหน้ากัน เพราะกลัวจะเจอผีหน้าเรียบ แต่ถึงยังไงทุกคนก็ยังทำมาหากินตามประสาของตนเองต่อไป ปู่แง่เป็นชาวไร่ชาวสวนคนหนึ่งในหมู่บ้าน และแน่นอนว่าย่อมเคยได้ฟังเรื่องนี้มาแล้วเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่แกก็ไม่เคยเจอผีหน้าเรียบมาก่อน และไม่ได้ยินข่าวคราวว่าคนอื่นจะเจอบ้างเลย จนเวลาผ่านไปถึงหน้าฝน มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ศพแรกเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีคนพบศพเธอนอนตายอยู่ที่ไร่ข้าวโพด สภาพใบหน้าชอกช้ำปูดโปนเหมือนโดนซ้อมอย่างหนัก ซึ่งเหตุการณ์นี้มีเหตุให้ต้องสงสัยว่าเป็นฝีมือของผีหน้าเรียบ นั่นก็เพราะว่า ข้อที่หนึ่ง หญิงสาวที่เสียชีวิตเธอเป็นคนสวย ข้อที่สอง พ่อของเธอเล่าให้ฟังว่า ขณะนั่งพักอยู่ที่เถียงนา เวลานั้นฝนตกปรอยๆ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปหาลูกสาวของเขาที่กำลังหว่านปุ๋ยอยู่ ทั้งคู่ยืนพูดคุยกัน สักพักหญิงสาวปริศนาคนนั้นก็เดินจากไป ส่วนเขาก็งีบหลับไป แต่หลับไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ พอสะดุ้งตื่นขึ้นก็เจอศพลูกสาวนอนอยู่บนพื้น แล้วในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีคนบอกว่าเจอลูกสาวเขาเดินเตร็ดเตร่อยู่อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน ซึ่งมันน่าประหลาดใจมาก เรื่องที่เกิดขึ้นชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของผีหน้าเรียบ จากนั้นมาทุกคนก็ยิ่งระวังตัวกันมากขึ้น ถึงขนาดที่ว่าเดินผ่านกันเมื่อไหร่ต่างคนต่างก็หลบหน้าไม่พูดคุยทักทายกัน ปู่แงเองก็ระวังเรื่องนี้เหมือนกัน และได้ย้ำเตือนเมียตัวเองด้วย พอถึงตรงนี้ผมก็ถามแทรกว่า โห งั้นเมียของปู่คงสวยมากอะดิ แกยิ้มอย่างภูมิใจแล้วตอบว่า คนเรารักกันที่ใจครับ คำตอบนั้นทำให้ผมถึงกับเงียบไปเลย ไม่รอช้าแกก็เริ่มเล่าต่อว่า โดยปกติในช่วงเวลากลางวัน แกจะออกไปทำไร่ทำสวนกับเมียสองคน แต่พอกลางคืนจะไปหากบหาปลากับเพื่อน หลังจากเกิดเหตุที่ว่าทั้งสองยังออกไปหาปลาด้วยกันตามปกติ เพราะถ้าไม่ไปก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงครอบครัว แต่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น ในคืนนั้น ทั้งสองถือไฟฉายกับฉมวกเหล็กเพื่อจะไปดำน้ำแทงปลา เมื่อไปถึงตรงหนองน้ำยังไม่ทันจะลงหาปลา จู่ๆก็มีเสียงผู้ชายทักว่า อ้าวพวกเองก็มาหาปลาเหมือนกันเหรอวะ ปูแงกับเพื่อนต่างก็หันขวับไปมอง ก็เห็นเป็นชาวบ้านหาปลาคนหนึ่ง สวมหมวกงอบเดินเข้ามาหา แล้วเขาก็เปิดหมวกขึ้นเพื่อจะทักทาย ปูแงรู้ตัวว่าทั้งสองไม่ได้สวมหมวกปิดบังใบหน้า จึงรีบก้มหน้าหลบตามความเคยชิน แต่เพื่อนของแกไม่ได้หลบหน้า แถมยังยืนพูดคุยกับชายคนนั้น ในจังหวะที่ปูแงก้มหน้า แกก็สะดุ้งหัวใจหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อเห็นว่าชายแปลกหน้าคนนั้นไม่สวมรองเท้า ทำให้เห็นเล็บเท้าที่แหลมยาวแถมยังทาเล็บด้วยสีแดงสดๆพอเห็นเท่านั้นแหละแกก็รีบสะกิดเพื่อนให้ก้มหน้าหลบ เพื่อนแกก็เหมือนจะเพิ่งรู้ตัวจึงรีบก้มหน้าลง พอก้มหน้าเขาก็สะดุ้งเฮือกเหมือนว่าจะเห็นเล็บเท้าของชายคนนั้น แล้วชายคนนั้นก็พูดว่า โอ้ผมไม่ใช่ผีหรอกครับผีมันเป็นผู้หญิงนะ ผู้แง่กับเพื่อนไม่พูดอะไรต่างคนต่างเงียบ สุดท้ายชายคนนั้นก็เดินจากไปหายเข้าไปในความมืด ผู้แง่กับเพื่อนมองหน้ากันเลิกลาก ถามกันว่านั่นคือผีหน้าเรียบหรือเปล่า แต่ถึงเขาจะใช่ผีหรือไม่ ค่ำคืนนั้นก็ไม่มีกระจิตกระใจหาปลากันแล้ว ทั้งสองรีบแยกย้ายกันกลับบ้านในทันที ในระหว่างทางที่ปูแงกำลังจะถึงบ้าน อยู่ๆก็เห็นเงาผู้ชายเดินสวนทางมา แล้วด้วยแสงไฟฉายที่ส่องอยู่ ก็ทำให้แปลกใจเมื่อเห็นลางๆว่า คนที่เดินสวนมาหน้าเหมือนกับเพื่อนของตัวเอง พอเขาเข้ามาใกล้ก็ยิ่งชัดเลยว่าเป็นเพื่อนตัวเอง ผู้แงก็เลยรีบทักว่า อ้าวไอ้ซาง มึงยังไม่กลับบ้านเหรอ แต่เขาไม่ตอบเอาแต่เดินหน้าตรงไปอย่างเดียวแล้วก็หายเข้าไปในความมืด ผู้แงได้แต่ยืนงงขนลุกขนชันขึ้นมาแปลกๆวันต่อมาผู้แงได้ทราบข่าวที่ทำให้แกตกใจจนแทบสุด เมื่อได้ยินจากชาวบ้านว่าไอ้สางเพื่อนของแกตายแล้ว แกรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งก็คือหนองน้ำที่ทั้งสองไปหาปลาเมื่อคืน แล้วก็พบศพไอ้สางนอนตายอยู่ห่างจากหนองน้ำไปไม่ไกล สภาพศพแทบไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงคนก่อน คือใบหน้าบวมช้ำเหมือนโดนทุบตีอย่างรุนแรง ปู่แง่กลัวจนตัวสั่น เพิ่งจะได้รู้ตอนนั้นเองว่า ผีหน้าเรียบมันเอาทั้งผู้หญิงและผู้ชาย สองวันต่อมาหลังจากที่ศพของไอ้สางเพื่อนรักถูกนำไปฝังที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ด้วยความแค้นใจ ปู่แงจึงไปหายายขินผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้าน แล้วสอบถามว่ามีวิธีไหนที่จะจัดการกับผีร้ายตนนี้ได้ ยายขินพาปู่แงไปที่ป่าช้า ก็พบศาลเก่าๆหลังหนึ่ง ยายขินบอกว่านั่นเป็นศาลผีหน้าเรียบ ซึ่งชาวบ้านที่หวาดกลัวได้สร้างไว้มาเกือบสิบปีแล้ว เรื่องมันมีอย่างนี้ว่า ผีหน้าเรียบตนนี้ เมื่อยังเป็นคนอยู่เธอเป็นผู้หญิงที่ขี้เหร่คนหนึ่ง ด้วยปมด้อยตรงนี้จึงถูกชาวบ้านบางคนล้อแล้วรุมรังแกบ่อยๆเธอทนอยู่ในสภาพที่ถูกรังแกทั้งร่างกายและจิตใจอย่างนี้ไม่ได้ จนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีเธอก็ฆ่าตัวตาย ด้วยความอาฆาตอย่างรุนแรงที่มีก่อนตาย ส่งผลให้เธอกลายเป็นผีหน้าเรียบอย่างที่เจอกันทุกวันนี้ ยายขินบอกว่า ศาลหลังนั้นเหมือนสถานที่ผูกใจให้นางอยู่ หากทำลายเสียนางก็จะไปตามทางของนาง แต่แน่นอนว่าใครที่กล้าทำต้องมีอันเป็นไปด้วย จึงไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับศาลนั้นอีก ปูแงได้แต่ยืนดูแต่ไม่กล้าทำอะไรเหมือนกัน ทำได้แค่บ่นด่าสาปแช่งอยู่ในใจ จนในที่สุดทั้งยายขินกับปู่แงก็พากันเดินกลับ เมื่อปู่แงมาถึงบ้านก็พบเมียกำลังนั่งซักผ้าอยู่ที่ก๊อกน้ำหน้าบ้าน จังหวะที่กำลังจะทักทายเมีย อยู่ๆสายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านมองมาทางนี้ เธอคือเมียของปู่แงเหมือนกัน พอเห็นเพียงเท่านั้นปู่แงก็ตะลึงจนขาแข็ง แล้วคนที่อยู่ตรงหน้าต่างก็แวบหายไป เมียปู่แงเดินเข้ามาถามว่า ยืนตกใจอะไรอยู่ ซึ่งปู่แงก็รีบถามสวนไปทันทีว่า ก่อนหน้านี้ได้คุยกับใครหรือมีใครมาหาที่บ้านหรือไม่ เมียแกถึงกับงงแต่ก็ตอบว่า เมื่อกี้นี้มีเพื่อนสาวมาหา ได้พูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะเดินกลับบ้านไป เท่านั้นแหละปู่แงก็ใจหายว่าไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะแกมั่นใจว่า เมียแกโดนผีหน้าเรียบเมาใบหน้าไปแล้ว และอีกไม่นานเธอต้องตายตามไม่ส่างเพื่อนรักไปอีกคนแน่ๆแกจึงรีบพาเมียไปหายายขิน เมื่อไปถึงบ้านยายขินแล้วบอกเรื่องราวทั้งหมด ยายขินก็ทำหน้าสลดใจ แล้วบอกว่า คงไม่มีวิธีไหนจะช่วยปู่แงได้แล้ว เพราะถ้าผีหน้าเรียบมันเอาใบหน้าใครไป คนนั้นก็มีแต่ต้องตายอย่างเดียว ทั้งปู่แงกับเมียก็ได้แต่ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างสิ้นหวัง หลังจากนั้นปู่แงได้พาเมียกลับบ้าน แกบอกให้เมียหลบอยู่แต่ในบ้านโดยล็อกประตูหน้าต่างไว้ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปเด็ดขาด ส่วนตัวแกเดินไปทางป่าช้า ในใจตอนนั้นอยากจะลองไปไหว้วิงวอนผีหน้าเรียบดูสักครั้งเพื่อมันจะไว้ชีวิตเมียแก แต่เดินพ้นบริเวณบ้านออกไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ พอหันไปมองที่บ้านด้วยความเป็นห่วงเมีย ก็เห็นเมียเปิดประตูบ้านให้ใครเข้าไปไม่รู้ เท่านั้นแหละแกรีบวิ่งกลับบ้านทันที เมื่อเดินขึ้นไปบนบ้านแกก็ได้ยินเสียงเมียตัวเองกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ เสียงคุ้นๆหู แกทั้งแปลกใจและตกใจจึงรีบวิ่งเข้าไป แล้วก็พบว่าเมียแกกำลังยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีเล็บเท้าสีแดง ผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นมาก คุ้นจนดูเหมือนตัวเองอีกคนไปแล้ว ซึ่งปู่แงก็ถึงกับอึ้ง พอเมียแกเห็นปู่แงโผล่เข้าไปอีกคนเธอก็อึ้งไปเหมือนกัน แล้วผู้ชายหน้าเหมือนคนนั้นก็หัวเราะด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก ก่อนที่มันจะถอยหลังแล้วเดินลับหายไปที่ครัวหลังบ้าน โดยที่ปู่แงกับเมียได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ จากเหตุการณ์นั้น ปู่แงรู้ว่าทั้งตนเองกับเมียโดนผีหน้าเรียบขโมยหน้าไปแล้ว ตกดึกคืนนั้น ปู่แงกับเมียได้แต่นอนกอดกันด้วยความกลัว ที่นอกห้องนอนตอนนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินย่ำไปมาอยู่ในบ้าน มันเรียกชื่อปู่แงเบาๆแล้วสลับไปเรียกชื่อของเมียแก เมียแกก็นอนตัวสั่นร้องไห้ ปู่แงเองก็กลัวมากเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่กอดเมียตัวเองไว้ในอ้อมกอดแน่น สักพักเสียงเรียกนั้นก็เงียบหายไป แต่ในความรู้สึกปู่แงยังเชื่อว่ามันอยู่ข้างนอกห้อง แกคิดว่าชีวิตของแกกับเมียคงไม่พ้นคืนนี้แน่ๆ ในที่สุดแกก็ตัดสินใจได้ว่าจะเป็นคนไปทำลายศาลผีหน้าเรียบนั้นเอง เพราะอย่างน้อยที่สุดถึงแกจะมีอันเป็นไป เมียแกก็ยังรอด เมียแกร้องไห้จนพลอยหลับไป แกจึงค่อยๆลุกจากที่นอน แล้วแอบปีนลงไปทางหน้าต่างห้องนอนเพราะกลัวผีหน้าเรียบมันจะเจอตัวเขา พอลงมาจากบ้าน แกก็แอบเข้าไปในโรงรถของเพื่อนบ้าน มองหาแกลลอนน้ำมันกับไฟแช็ก จากนั้นแกก็เดินดุ่มๆตรงไปยังป่าช้าทันที เวลานั้นดึกค่อนคืนเข้าไปแล้ว บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสนิท แล้วเมื่อไปถึงป่าช้าก็พบว่ามันเงียบยิ่งกว่าวังเวงกว่าแล้วยังหนาวเย็นมากอีกด้วย พอปู่แงยืนอยู่ที่หน้าศาลเก่าๆก็ขนลุกขึ้นทั้งตัว หัวใจเต้นแรงเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าแม้อากาศจะเย็นมากก็ตาม แกไม่รอช้ารีบราดน้ำมันใส่ศาลทันที ทันใดนั้นเองก็มีคนทักมาจากด้านหลัง ทำอะไรนะพี่อย่าทำแบบนั้นนะ พอได้ยินเสียงนั้นปู่แงก็ถึงกับเสียวสันหลังวาบ แล้วค่อยๆหันไปดู ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับเมียของตัวเองแต่ปู่แงไม่เชื่อว่าเป็นเธอ ในขณะที่ปู่แงกำลังยืนลังเลอยู่นั้น ผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งเข้ามาบีบคอ วินาทีแห่งความเป็นความตาย มือข้างหนึ่งของแกก็จุดไฟแช็กแล้วโยนใส่ศาลทันที เปลวไฟก็ลุกพรึบขึ้นที่หลังคาศาล อีกอึดใจต่อมาก็ลุกพรึบขึ้นที่ผู้หญิงที่เข้ามาบีบคอปู่แง่ จนมันกรีดร้องแล้วปล่อยมือ ปู่แงได้แต่ยืนมองตาค้าง ส่วนหญิงคนนั้นพอไฟไหม้ มันก็ร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น ไม่นานมันก็ถูกไฟไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน พร้อมกับศาลที่พังลงไปไม่เหลือชิ้นดี ปู่แงรีบกลับบ้านในทันที พอเข้าไปในบ้านก็เห็นว่า เมียแกยังนอนหลับอยู่เหมือนเดิม ปู่แงก็ถอนหายใจโล่งอก หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีข่าวคราวว่ามีผีหน้าเรียบออกมาอาละวาดที่หมู่บ้านของแกอีกเลย และแกยังคงใช้ชีวิตต่อมาได้โดยไม่โดนอาถรรพ์ใดๆและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ปู่แงเล่าให้ฟังครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง